การรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนนั้นส่งผลกระทบกับประเทศสมาชิกทั้ง 10 ประเทศ อันได้แก่บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย เวียดนาม และพม่าในหลายๆด้าน และสิ่งหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางก็คือ การย้ายแรงงานฝีมืออย่างเสรีในประชาคมอาเซียน โดยวิชาชีพที่มีการตกลงให้เคลื่อนย้ายหรือแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศสมาชิกนั้นมีหลากหลายสาขาอาทิวิชาชีพที่เกี่ยวกับการรักษาหรือการแพทย์ วิชาชีพที่เกี่ยวกับทันตกรรม วิชาชีพบัญชี เป็นต้น การเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมือเสรีในกลุ่มอาชีพต่างๆนั้นมีผลดีต่อประเทศไทย เพราะในภาพรวมสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาในไทย มีศักยภาพในด้านการผลิตบุคลากรในสายวิชาชีพดังกล่าว ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง ซึ่งทำให้ผู้จบการศึกษาในสายวิชาชีพต่างๆ ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกมีตลาดแรงงานที่เปิดกว้างมากขึ้น อย่างไรก็ตามในภาพรวมสังคมไทยกำลังเข้าสู่ภาวะสังคมผู้สูงอายุจำนวนคนในวัยทำงานกำลังลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และเป็นไปได้ว่าในอนาคตสัดส่วนคนในวัยทำงานจะต่ำกว่าประชากรผู้สูงอายุมาก ด้วยเหตุนี้จะทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงาน โดยเฉพาะแรงงานที่มีฝีมือหรือผู้ที่จบจากสายวิชาชีพดังกล่าว จะประกันได้ว่าไม่น่าจะมีใครที่ตกงาน เพราะมีตลาดใหญ่มารองรับทั้งในไทยและในกลุ่มประเทศอาเซียน ธนถาปั้นแตง สวท.หนองบัวลำพู รายงาน